บ้านองุ่นสวรรยามาแล้วนะครับ ครับก็มา พบพอกันดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ กับบ้านองุ่นสวรรยานะครับ วันนี้วันที่ สอง พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับจารึกไว้เป็นประวัติศาสตร์นะครับผม คำวันนี้สิมาเว้าเรียงปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยองุ่นนะครับ ปุ๋ยใส่องุ่นนะครับ ผมนี่นี่นี่องุ่นปุ๋ยใส่องุ่นนะครับ อืมจะมาบอกสูตรปุ๋ยนะฮะจะมาบอกสูตรปุ๋ยใส่องุ่นนะฮะฟังให้ดีนะฮะจำไม่ได้ก็จดไว้นะฟังแล้วก็จดไว้นะครับ ผม ฟังแล้วก็จดไว้ตามนี้นะฮะอันนี้ก็คืออ ผมพูดเฉพาะ ใน สวนองุ่นของผมแล้วก็ประสบการณ์ของผมที่ใส่นะฮะ ประสบการณ์ของผมที่ใส่แล้วก็ใส่แบบนี้นะฮะต้องใส่จังซี่ นะครับผมสำหรับแฟนเพจผมนะที่เอาองุ่นจากผมไปนะฮะอืมนี่ผมจะบอกวิธีบอกสูตรปุ๋ยแบบบอกกักด้วยนะครับแบบไม่กักเลยให้เต็มๆเลยฮะ วันนี้จะบอกสูตรปุ๋ย อ่าสองตัวพอนะครับสำหรับองุ่นเบบีองุ่นเล็กนะฮะ สำหรับองุ่นหน่อยองุ่นเล็กนะฮะ อ่า เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะฮะ ต้นองุ่นต้นเล็กๆนะฮะนี่โอ้โหนี่ได้ อันนี้เขาได้ต้นแล้วฮะนี่ นะครับผมโอ้นี่ นี่โอ้ยนี่แค่ผมเอา แค่ผมมากิ่งนะฮะนี่นี่ผมมากิ่ง ผมเอากิ่งมาเสียบนะฮะผมเอากิ่งมาเสียบปุ๊บมันก็ออกได้แล้วนะอันนี้ อันนี้เป็นองุ่นนะฮะเป็นกิ่งองุ่นที่ผมเสียบไว้นะครับ นี่เอากิ่งองุ่นที่เสียบไว้นะฮะ เอากิ่งมาเสียบไว้มันก็ออกแล้วเป็นต้นแล้วนะครับนี่ แล้วทีนี้จะมาพูดเรื่องปุ๋ย นะครับ สิมาบอกเรื่องปุ๋ย นะครับผมอันนี้ตามที่เอาตามของผมเลยนะครับไม่ใช่ ก็ เอาสำหรับลูกเพจผมนะ สำหรับลูกเพจผมที่เอาองุ่นผมไปนะครับอ่าผมจะบอกให้เลยนะครับผม อ่าเอาตามผมเลยนะครับเอาตามนี้เลยนะฮะ แล้วก็ให้ทำตามนี้นะ ผมแต่ว่าผมก็คิดว่า สวนอื่นๆเขาก็ทำตามนี้แหละนะครับไม่เกินนี้นะฮะ ก็ไม่เกินไม่เกินตรงนี้นะครับผม องุ่นตั้งแต่ เอาพูดง่ายเลยว่า องุ่นเนี่ยตั้งแต่ห้อง นี่เอาแบบนี้นะเอาต้นซ้ำนี่แหละ อ่าต้นซ้ำเนี่ยต้นเล็กๆนี่ต้นใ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 นถุงเพาะชำเนี่ย เนี่ย ในถุงเพาะชำเนี่ย สิใส่ปุ๋ยสูตรใด อันดับแรกก็คือ ฝุ่นขี้งัว อืมนะครับจดไว้นะ จดไว้ครับจดไว้ อันดับแรกก็คือฝุ่นขี้งัว ฝุ่นขี้งัวใส่หลายเท่าไรก็บ่เข้มเด้อ <laughs> นะครับผมนี่เอาฝุ่นขี้งัวใส่เลย ใส่เลย นี่หนึ่งฝุ่นขี้วัวนะครับจดไว้นะฮะจดไว้ สำหรับใครที่ เริ่มปลูกองุ่นใหม่ๆนะครับผมนี่เวลาองุ่นลงขุมนี่ผมจะให้ดูองุ่นต้นเท่านี้แหละเนี่ยเนี่ยต้นเท่านี้เป็นแบบนี้นะครับ ฝุ่นขี้งัว ปุ๋ยตัวที่สอง ปุ๋ยตัวที่สองที่เราจะใส่นะครับ สูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าครับ ปุ๋ยตัวที่สองที่ใส่ คือปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าครับ จดไปนะ นะครับผมจดไว้นะครับใครที่ปลูกองุ่นมือใหม่นะครับ หรือว่าลูกเพจผมนะฮะ ใครที่ปลูกองุ่นมือใหม่หรือว่าลูกเพจผมจดไว้นะครับ ปุ๋ยตัวที่สองที่ผมจะใส่คือสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้า ตัวแรกว่ามันปุ๋ยเหรอครับฝุ่นมันเป็นฝุ่นกับเป็นปุ๋ยแหละนะฮะอืมก็ ใส่ฝุ่นขี้งัว อันที่สองก็คือสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้านั้นเสียวยี่ห้อยังก็ได้ยี่ห้อยี่ห้อสร้างเก้าโตก็ได้ยี่ห้อยังก็แล้วแต่เห็นมินมี่นะเอารถเรียกเอารถว่าจะเป็นแมนสิบห้า สิบห้า สิบห้าคือปุ๋ยสูตรเต็มละอืมนี่ เอาเข้าไปนะฮะต้นเล็กใส่น้อยต้นใหญ่เพิ่มปริมาณนะครับผม ต้นน้อยก็ใส่หน่อย ต้นใหญ่ก็เพิ่มปริมาณขึ้นนะครับ มาอีกปุ๋ยตัวที่สาม หลังจากที่เราใส่ขี้วัวแล้วใช่ไหมใส่ขี้วัวแล้วก็ใส่สิบห้า สิบห้า สิบห้า ตัวที่สามคือ ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด อันนี้ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด อันนี้ต้องขอบอกนะครับว่าองุ่นตั้งแต่ หนึ่งวันจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบวัน สี่จักเดือนก็ตามมันนะเอาตามนี้นะครับ คุณต้องจดไว้เลยแล้วคุณลงหลุมวันไหน แล้วคุณใส่ยังไงนะคุณต้องจดไว้เลยนะอืมคุณต้องจดไว้นะ องุ่นหนึ่งวันจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบวันหรือห้าเดือน นะครับห้าเดือนห้าสามสิบห้าเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบวันก็ประมาณนี้นะครับผม ใช้ ขี้งัวใส่ สิบห้า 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 ใส่ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดมีสำนันครับอย่าไปเอาตัวอื่นเลยเอาเอาสำนีพ่อเมื่อนี้เอาสำนีพ่อนะคุณใส่สำนีพ่อนะฮะ แล้วการใส่ การให้นะต้นน้อยให้น้อย ต้นใหญ่ให้เพิ่มปริมาณเด้อนะครับผมต้นน้อยก็ให้น้อยอืมก็ให้น้อยๆไปต้นใหญ่ให้ ตามปริมาณนะครับผมนี่ ลักษณะการให้ ลักษณะการให้นะฮะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอามา มานี่อีกนะ ลักษณะการให้นะฮะ สมมติว่าต้นเท่านี้ ต้นซ้ำนี่เห็นไหมนี่ นี่ ต้นซ้ำนี่เนาะถุงแบบนี้ ก็ ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดสัก หนึ่งหนึ่งหนึ่งช้อนชา ช้อนทุ่งกาแฟ อ่าโรย โรยตามขอบริมขอบเลยจะใส่ไปโรยใส่คนตรวจนะ โรยไปตามขอบหนึ่งช้อนชาครับประมาณจากสามยิบนี่แหละ ยิบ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 โรย นี่นะฮะ สำหรับนะฮะอืมยี่ห้าเจ็ดเจ็ดหรือสิบห้าสิบห้าสิบห้า เรียกเอากาทั้งสองตัวแหละครับทั้งยี่ห้าเจ็ดเจ็ดสิบห้าสิบห้าสิบห้า นี่ครับมีอันใดอันหนึ่งก็ได้นะ หรือว่าใส่ทั้งสองตัวเลยก็ได้ผสมกันใส่ก็ได้นะมีสำนันนะครับผม นี่มือนี่เอาสำนีก่อนนะฮะเดี๋ยวมือหนา เดี๋ยวมือรุ่นมือต่อไปสีมาเบิ้งอีกนะครับฝากติดตามไปด้วยนะครับผม กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะฮะถ้าชอบนะครับผม ฝากให้กดกระดิ่งไว้น้ำกดติดตามไว้น้ำเด้อนะครับผมอยากหูนะผมจะบอกจนมดจนว่าได้ลูก จะมันออกลูกไปใส่อย่างแน่นะครับผม ก็ขอฝากติดตามน้ำครับบ้านองุ่นสวรรยานะครับผม อืมใครที่ติดตามวันนี้เอาคลิปนี้นะฮะผมจะตีเป็น อี พี หนึ่งนะ ผมจะตีผมจะลงคลิปเป็น อี พี หนึ่งนะฮะ อ่ามีปุ๋ยอยู่สามตัวหนึ่งฝุ่นขี้วัวสอง สิบห้า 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 สาม ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดอายุองุ่นตั้งแต่หนึ่งวันจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบวันคือหรือว่าหนึ่งวันจนถึงห้าเดือนนะครับโอเคนะครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ